สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เอาทรงที่รวมๆ กันเนี่ย ตำรวมแล้วกันพี่น้อง เอาหนุนท้ายไปเนี่ยจักนิดนึงเนาะ ตูดสูงๆ อ่ะ ตำรวม นี่ อันนี้กุ้งพี่น้อง กุ้ง ปลาหมึกเนาะ แล้วก็หมูยอ อีหยังอีกพี่น้อง ไข่เค็มเนาะ มีหยังอีก แคบหมู ประมาณนั้นพี่น้อง ผักบุ้งแหน่ ผักขาแหน่ แล้วก็สลัด เหมือนเดิมพี่น้อง ยาวนำกันกับจ่ากวางครับ <laughs> เอา แซ่บเลยพี่น้อง คำเดียว ใส่กุ้งก่อนพี่น้อง กุ้งพี่น้อง นัวครับ พี่น้องว่าจ่ากวางคือบ่ค่อยๆ ม้วนผักกิน คือบ่เป็นคำๆ เข้าไปโลดเด้ครับ จักผมว่าจั่งใดพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะผมเผ็ดบ่หรือพี่น้อง ม้วนก็เลยบ่ทันใจนะ เนาะ ผมว่ามันกินง่าย <laughs> มันต้องม้วนยากพี่น้อง งัดเข้าแล้วก็ยำยำยำโลดพี่น้อง แซ่บคือกันครับ เนี่ย คันม้วนก็สิได้อยู่ นั้นพอดี แต่ก็บ่เด็ดคือเก่าครับ เดี๋ยว เอากุ้งสองตัวนะ นั่น ผักขาดิบกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันคักเด้พี่น้อง ผู้ใดสิมักกินประเภทแบบ <laughs> ผักกระถินเนี่ย สะตอเนี่ย อันนี้บ่ต่างกันครับ ใกล้เคียงพี่น้อง คุยแหนมกัน แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ทรงสิตำนัวแน่พี่น้องมื้อนี้นะ เจ้าจ่ากวางใส่ผงนัวหลายบ่พี่น้อง หลายกว่าปกติ <laughs> เลยนัวกว่าเก่าครับ <laughs> นัวกว่าเก่า ผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง อันนี้เป็นหมึกกรอบ เนาะ เนี่ยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เอา นี่ ยาว กุ้งพี่น้อง ปึ๊บ ผักบุ้งยายมาขาย ยอดกำลังงามๆ มาพี่น้อง ผักบุ้งน้ำ ถ้าแบบนี้มีฮากนำ ขายหน้าตลาดครับ ไข่เค็ม เค็มอีหลีพี่น้อง ไข่เค็มกับเค็มครับ <laughs> กระเทียมเนี่ยพี่น้อง เอาพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ตำรวมหมูยอแหน่ ปลาหมึกกรอบแหน่ อันกุ้งแหน่ แล้วกะอันนี้หยังก็คือ อิหยังหนอ หมูยอพี่น้อง จำ <laughs> หมูยอ แล้วก็ผักขา ผักบุ้ง แล้วก็สลัดเนาะ แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางทุกๆ มื้อ โอ้ เมนูทรงสิเดือดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนแน่เนาะ ฉากหลังก็อยู่ร้านคือเก่าพี่น้อง บ่ค่อยได้ว่างนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการฝึกภาคสนามของจ่ากวางอยู่เนาะ เอานะครับ ฝากเป็นกำลังใจจ่ากวางโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง จั่งสิบ่พลาดทุกๆ คลิปของจ่ากวางนะครับ พบกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลครับ คลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายครับ สวัสดีครับ